การขุดดินรอบๆทรงพุ่มนี้ เราควรจะทำปีหนึ่งประมาณ2ครั้ง ก็คือ ก่อนเข้าฝน1ครั้ง และหลังออกฝน1ครั้ง นะครับสำหรับไม้เล็กเพียงแค่นี้ก็เพียงพอแต่สำหรับไม้ ที่กำลังออกดอกออกผล นะครับหากพบปัญหาว่า ติดผลแล้วร่วงหล่นอีกปัญหาหนึ่งก็คือ สารอาหารธาตุอาหารอาจจะไม่เพียงพอนะครับลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับโดยการขุดรอบๆต้นไม้นะครับปลายทรงพุ่มแล้วใส่ธาตุอาหารลงไปนะครับวิธีการนี้ก็จะช่วยให้ ต้นไม้ของเรานั้นสะสมอาหารได้เพียงพอนะครับผลก็จะไม่ร่วง ผลที่เราจะขุด นะครับมันมีเหตุผลอย่างไร เหตุผลตรงนี้ก็คือเหตุผลที่หนึ่ง เวลาที่ฝนตกฝนช้าล้างลงมา น้ำจะไหลรวมลง น้ำจะไหลมารวมกันน้ำฝนจะไหลมารวมกันนะครับตรงบริเวณจุดที่ต่ำที่สุด นะครับจุดนี้ จะเป็นจุดที่รองรับน้ำ เพราะฉะนั้นบริเวณที่เราจะขุด เราจะขุดตรงไหน นะครับ ตรงนี้ตรงปลายใบตกที่ไหน เราก็ขุดตรงนั้น นะครับหรือก็ไม่ก็ถ้าเข้าใจได้ง่ายๆก็คือ ขุดบริเวณรอบทรงพุ่มนั่นเอง โดยใช้ปลายใบวงนอกนะครับปลายใบของพืชเนี่ยเป็นเกณฑ์ นะครับ ปลายใบไปถึงไหนรากก็ไปถึงนั่น นะครับเราจะขุดขยายออกไปอย่างนี้ทุกๆปี นะครับตามเพราะว่าต้นไม้มันก็โตขึ้นทุกๆปี อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งที่รองรับน้ำนะครับ จุดที่สอง จุดที่เราจะมองเห็นได้ชัดทันทีนะครับ ก็คือรากของพืช เวลาเราขุดแล้วนะครับจะมีรากของวัชพืช โผล่ออกมาให้เห็นนะครับ ในกล้องก็จะเป็นสีขาวๆออกเหลืองๆอันนั้นคือรากมะละกอ ครับ รากวัชพืชอย่างอื่นก็มีแทรกบ้างเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นการกำจัดวัชพืช นะครับรากวัชพืชที่มาแย่งอาหารต้นไม้ที่เราปลูกทางอ้อมเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราปลูกพืช ดูว่าพืชพี่เลี้ยงนะครับที่เราปลูกนั้นรากไกล หรือใกล้ยังไงนะครับแย่งอาหารหรือไม่แย่งแต่ถ้าตรงนั้นไม่ใช่ประเด็นปัญหานะครับ ประเด็นปัญหาก็คือ เราได้มี การกำจัดรากวัชพืชที่โผล่ออกมานะครับมาแย่งอาหารต้นไม้ที่เราปลูกหรือไม่อย่างนั้นสำคัญกว่านะครับ การปลูกนั้นก็สร้างความชุ่มชื้นนะครับแบ่งน้ำแบ่งอาหาร ให้ซึ่งกันและกันนะครับ ส่วนปัญหาอื่นนั้นเราค่อยแก้ทีหลัง จุดที่3นะครับ เมื่อ มีน้ำลักษณะเช่นนี้ น้ำมาไหลมารวมกันตรงบริเวณร่องน้ำจึงเป็นจุดที่ รากของพืช จะแผ่ออกมาหาอาหารหาน้ำตรงบริเวณนี้ เมื่อรากเดิน ยอดก็พุ่ง นั่นก็คือ เมื่อรากแผ่ออกมา กิ่งก้านสาขาของพืช ใบของพืชก็จะแผ่ออกมาเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการขุด รอบทรงพุ่มนี้มันก็มีผลดีโดยตรงต่อพืชจุดนี้เราก็จะใส่สารปรับปรุงดิน ดินที่ผมปลูกตรงนี้นะครับเป็นดินก้นสระมีความแข็งมีความเหนียว เพราะฉะนั้นเราก็จะปรับปรุงให้มันมีความร่วนซุย โดยการที่มันเป็นดินเหนียวมากแข็งมากเราก็จะปรับปรุงโดยการ ใช้ทรายใช้หินเข้าช่วย นะครับนอกจากนั้น เพื่อให้เกิดความร่วนซุยนอกจากนั้นเราก็จะใส่ ธาตุอาหารของมันก็คือ ปุ๋ยคอกได้แก่ขี้วัวบ้างขี้หมูบ้างขี้ไก่บ้างนะครับ รวมถึง วัสดุที่ให้ความร่วนซุยก็คือเปลือกข้าว นะครับหรือบางคนเรียกว่าแกบเหลือง นะครับ เนื่องจากว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณภูเขา นะครับ อาจจะขาดน้ำผมก็จึงใส่กาบมะพร้าวสับ ใส่ทราย ใส่หินก่อสร้าง เป็นชั้นๆสลับไป นะและใส่สารฟื้นฟูดิน ก็คือฮิวมิก นะครับ ซึ่งจะทำในคลิปต่อไปนะครับอันนี้เราจะมาพูดถึงข้อดีของการที่เราขุด รอบทรงพุ่มให้ฟังว่า ในต้นไม้อันนี้ที่ผมยกตัวอย่างอาจจะเป็นอะโวคาโดแต่ท่านสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับไม้ผลของท่านที่ท่านปลูกได้ทุกชนิด โดยไม่จำกัด